ดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับและทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปของผมในตอนนี้ครับ อ่ะ ในมือผมมีเฟรมสองตัวนะครับที่ใช้กับปืน sig P สามสองศูนย์ SP นะครับที่เพื่อนๆน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ ผมมี P แปดสิบ กับ S Grip นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเลยนะครับอันนี้ อ่าไม่ได้มาขายของนะครับ เล่าให้ฟังนะครับประสบการณ์หลังจากที่ผม ใช้งานมาระยะหนึ่งนะครับดีก็บอกดีแย่ก็บอกแย่นะครับเอาตรงๆครับ ถ้าใครคุ้นเคยกับปืนก๊อกนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนปืนก๊อกนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ชอบตัวนี้มากเพราะว่ามันเข้ามือนะครับอ่า checker เนี่ยมันจะสักๆนะครับ เอาให้ดูใกล้ๆครับมันจะสักๆมันจะติดมือมากนะครับ นะครับเวลาผมจับปืนเนี่ยครับมันจะมีที่ให้ผมพักนิ้วนะครับ ผมชอบเอาเอานิ้วโป้งจิกเข้าไปนะครับ แน่นแน่นมากครับคุมปืนอยู่นะครับ undercut มีครับปาดเว้าเข้าไปนะครับนะครับ beaver tail ก็ ไม่ยาวเท่าไหร่แต่ก็โอเคพอได้นะครับ มันจะเต็มมือนะครับถ้าใครยิงก๊อกมาเยอะจับตัวนี้แล้วจะรู้สึกดี มากนะครับ ข้อเสียมีอยู่มีอยู่อย่างเดียวนะครับ อ่าไอตัวปุ่มปลดแม็กเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับ แล้วมันแข็งแข็งกว่าปุ่มปลดแม็กของก๊อกนะครับปกติปุ่มปลดแม็กของก๊อกเนี่ยบางคนจะบอกว่าแข็งไปหน่อยนะครับเจอตัวนี้แข็งกว่าเดิมเยอะนะครับ นะครับแข็งอ่ะไม่ว่าแต่แต่สิ่งที่มันแย่คือมันเป็นพลาสติกครับพอเป็นพลาสติกเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ พอเป็นพลาสติก <coughs> แมกกาซีนเราเป็นเหล็กนะครับแม็กสามสองศูนย์เราเป็นเหล็กนะครับเราใส่เข้าไปป๊าบนะครับ อยู่ไหมอยู่นะครับแต่เวลาเราถอดออกเนี่ยมันไม่มีใคร อ่าที่ใส่แล้วไม่ถอดแม็กเลยเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องซ้อมครับพอทำบ่อยๆเข้านะครับ มันกินอ่าแม็กเหล็กเนี่ยมันกินเนื้อเนื้ออ่าพลาสติกนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกใช่ไหมล่ะนะครับมันกินนะครับแม็กเหล็กเนี่ยมันกินเนื้อนะครับพอกินเนื้อไปปุ๊บมันก็ไม่แน่นแล้วมันจะมีความความ ความโยกเยกความสึกของมันนะครับ นะครับแล้วเวลา อย่างเราเราเรากิฟแน่นๆครับมือเราไปโดนอ่ะโดนนิดเดียวนี่แม็กหลุดเลยครับ ผมเคยยิงอยู่สองนัดแล้วแม็กหล่นอย่างเงี้ยนะครับ รู้สึกว่าไม่ดีว่ะนะครับติดแค่ตรงนี้นิดเดียวแค่นั้นเอง ปัญหาเดียวก็คือปุ่มปลดแม็กนะครับถ้าใครไปดูคลิปฝรั่งเนี่ยเขาจะบ่นเรื่องเดียวกันก็คือปุ่มปลดแม็กนะครับ แก้ปัญหาไงนะครับไปถามช่างปืนนะครับ ถามช่าง พี่แก้ได้ไหมบอกแก้ได้ ทำให้มันเป็นพลาสติกได้นะครับอาจจะเป็นอลูมิเนียมอาจจะเป็น ซี เอ็น ซี อะไรเงี้ยครับขึ้นรูปมาครับแกะมาครับ ทำให้มันเป็นอ่าโลหะหรือเหล็กก็ได้นะครับ แต่ค่าทำเนี่ย สามพันถึงสี่พัน นะครับเกือบจะเท่าๆราคาของเฟรมตัวนี้ผมก็เลย เออเปลี่ยนยี่ห้ออื่นดีกว่านะครับอ่าตัวนี้พักไปอันนี้อันนี้ข้อดีข้อเสียพูดแล้วนะ แล้วมาดูตัวนี้นะครับ ดู อ่า อันนี้ กล่องสวยนะครับ แต่ว่ายับยุยี่ไปหน่อยนะครับ แม่ค้าส่งมาไม่ไม่ได้ห่อ bubble มาไม่ได้กันกระแทกให้ผมมานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือเขาเขียนว่า grip อ่า mod X นะครับ ผมเรียก X grip แล้วกัน ใครจะเรียก อ่า X Compact อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ตัวเดิมนะ ผมเอามาใส่กล่องนี้ไว้เฉยๆนะครับ ใช้อยู่นะครับ อ่านะครับ อ่า ปืนเคลียร์นะครับ อ่า เคลียร์นะครับ คราวนี้ อ่า เอาข้อเสียก่อนนะครับ ข้อเสียคือไอ้ตรง grip เนี่ย ตรง checker เนี่ย มันไม่สากนะครับ พอมันไม่สากสากอยู่แต่มันสากน้อยไปหน่อยสำหรับผมนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ จับไม่ค่อยอยู่นะครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยติดมือนะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับ หลักๆนะครับ ข้อดีเยอะหน่อยนะครับ ข้อดีก็คืออย่างแรกนะครับ undercut มาแล้วนะครับ เว้าเข้าไปเลยนะครับ อย่างที่สองนะครับ beaver tail ยาวนะครับ จับสูงนะครับ ไม่เป็นปัญหานะครับ มันจะเต็มมือ ถ้าใคร กำด้ามเดิมมาก่อนด้ามเดิมที่มันเป็นไอ้อวบๆอ่ะ แล้วจะรู้สึกว่ามันมีช่องว่างเนี่ย ถ้าเราใส่ X grip เนี่ยครับ มันจะเต็มมือเลย เรากำเข้าไปปุ๊บ มันจะไม่เหลือช่องว่างให้เราครับ เรารู้สึกว่า มันจะเต็มอ่ะ พูดง่ายๆนะครับ มันจะเต็มมือนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขานะครับ แล้วก็ที่ผมชอบก็คือที่ที่ผมใช้ตัวนี้นะ ปุ่มปลดแม็กนะครับ มันใช้ปุ่มเดิมของ อ่าเฟรมเดิมได้นะครับ เฟรมดั้งเดิมอ่ะนะครับ แล้วปุ่มเขาเนี่ย มันจะเป็นโลหะนะครับ ก็คือ มันจะไม่สึกอ่ะนะครับเหล็กมันเจอเหล็กไง มันก็แน่นนะครับ นะครับ มันก็โอเคอ่ะนะครับ มันก็แน่นกว่าตัวเดิมเยอะนะครับ ดีกว่าเยอะนะครับ ปัญหาก็อย่างเดียวเนี่ย ก็ไม่ค่อยสากนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้ผมเกาะนะครับ เกาะไม่ค่อยอยู่ครับ ผมอยากจะ เอาหัวแรงอ่ะ เอาบัตรกีมาไอ้นี่เหลือเกินครับ แต่ไม่เคยทำกลัวมัน ดู ไอ้ดูไม่สวยนะครับ ไม่กล้าทำจริงอยากทำมากเลยนะ เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะเขาเรียก ที่เอาไอ้นี่มานี่น่ะ stripping เออ ให้ให้นิ้วเราเกาะเข้าไปหน่อยนะครับ คือคนเรามัน grip ปืนเหมือนกันนะครับ บางคน อาจจะ grip อีกแบบนึง อาจจะไม่มีปัญหาเรื่อง อ่า เจ็บมงเจ็บมือหรืออะไร แต่ผมเนี่ยอาจจะเรื่องมากหน่อยนึง เรื่องการจับปืน grip ปืนนะครับ สังเกตดูผมถอด safe ออกไปแล้วนะครับ จริงๆผมเล็งไอ้ตัว Wilson Combat ไว้นะครับ แต่ว่าไปถามร้านไหนเขาก็มีแต่เจาะช่อง safe สำเร็จรูปมาหมดเลยนะครับ ผมก็เลย ต้องตัดใจมาเอาตัวนี้เพราะว่าผมเบื่อผมรำคาญ safe ของสามสองศูนย์เกะกะมากนะครับ เวลาจับเนี่ยมันโดนมือนะครับ อันนี้ก็โดนมือผมอยู่นะนะครับ แต่ไม่เท่าไหร่นะครับ นะครับ อย่างที่บอกครับ อันนี้เป็นความ เป็นความรู้สึกนะครับเป็นเป็นเป็นข้อคิดเห็นส่วนตัวครับอันไหนดีก็บอกดีอันไหนไม่ดีก็บอกไม่ดีแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มาขายของนะครับแต่ เอาไปพิจารณานะครับ หลักๆเลยอ่าเฟรมของสามสองปืนสามสองศูนย์เนี่ยผมอยากให้เปลี่ยนสองอย่าง หนึ่งคือเฟรมปืนสองคือหน้าไกนะครับ ท่านไปใส่หน้าไกตรงนะนะครับอันนี้ผมหาตั้งอยู่นะครับ อยากได้หน้าไกตรงนะครับหน้าไกตรงเนี่ยมันจะทำให้ อ่าน้ำหนักไกเราเบาลงแล้วครับแล้วก็เรียบลื่นขึ้นนะครับเพราะว่าจุดหมุนของไกเดิมกับหน้าไกตรงอ่ะมันต่างกัน หน้าไกตรงเนี่ยจุดหมุนมันจะแคบเข้ามานะครับ มันจะทำให้เราออกแรงเหนียวน้อยลงนะครับ ไกจะได้เรียบลื่นขึ้นผมหาตั้งเปลี่ยนอยู่นะครับถ้าผมเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะเป็นไงครับ วันนี้ก็ พอแล้วรถมันเยอะมันอยู่ข้างทางครับก็ฝากไว้ก่อนแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ